สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์ ว่าเราขจัดความคิด เวลาที่แบบมีคนบอกว่าเราอ้วนอะไรเงี้ยยังไง แต่ก่อน แต่ก่อนเราก็นะ มันก็แบบวัยรุ่นคนหนึ่งอะนะ มีแบบว่าเพื่อนก็ล้ออ้วนบ้าง นกฮูกบ้างอะไรแบบเนี้ย เออ ก็แบบว่าก็ตอนนั้นก็ต้องยอมรับแหละวัยรุ่นเลือดร้อนใจร้อน ก็จะแบบว่า <laughs> ปี๊ดแตกแบบอะทำไม เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบว่ามันก็เลยเกิดอาการที่แบบว่ามันโดนล้อมากๆอะ มันเลยแบบว่า ต้องสร้างตัวตนมาป้องกันตัวเองเนาะ เออ ก็เลยทำตัวให้ร้ายกว่า แต่ว่าในเมื่อโตขึ้นน่ะ เราเลยแบบว่ามีวิธีขจัด ขจัดความรู้สึกกับตัวเองอะนะ อันนี้โดยส่วนตัวเรานะ เราอะเป็นคนที่เรียนศิลปะอยู่แล้วใช่เปล่า มันเหมือนพอเรียนศิลปะมันก็แบบว่า ตอนประมาณปีสองอะ เอ๊ย ปี ปีสามสิ เออ ปีสาม เราก็ได้แบบได้เรียน เรียนเรื่องรูปนูด เออ แล้วทีนี้คือตัวเราอะ ตัวเราส่วนตัวแล้วอะ ชอบ มีความสนใจทางด้านรูปนูดอยู่แล้ว ก็ถ้าย้อนกลับไปก็ต้องยอมรับอะแหละว่าตั้งแต่ ไททานิก เออ ที่นึกออกใช่เปล่า <laughs> ว่ามี ว่ามีฉากที่แบบแจ็คเขาวาดรูปโรสอะเนาะ เออ เขาบอกว่า เฮ้ย สุดยอดอะ แต่ตอนนั้นก็ตอนดูก็ยังเด็กๆอยู่แหละ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอดูได้อีกครั้งอะ มันเหมือน มันเหมือนมัน มันมีความคิดว่าแม่งเจ๋งว่ะ หมายถึงว่าไอเนี่ยนะ ที่มันจะมีฉากแจ็คที่เล่า เล่าพูดกับโรสอะ แบบเหมือนประมาณว่าที่แจ็คเขาจะวาดผู้หญิงใช่เปล่า ว่าในรูปแบบอิริยาบถต่างๆ แบบคนขาด้วนบ้าง ถ้าเท่า ถ้าเท่าที่ทำได้อะไรแบบเนี้ย เราเลยแบบว่าเหมือนมีความคิดกับตัวเองไว้บอกว่า นูดอะมันก็คือแบบการแสดง มัน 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 มันจะมีประโยคที่ว่าอะไรนะ ความไม่ perfect คือความ perfect อะ ไม่ว่าจะเป็น ก็อย่างเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ป่ะ เราอ้วน เราก็จะมีรอยแตกลาย ผิวหนังหย่อนยาน เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย แก้มห้อยๆอย่างเงี้ย แก้มใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ทุกๆอย่างอะ มันก็คือเนื้อหนังมังสาของเราอะ เออ ไม่ว่าจะอ้วน จะดำ จะผอม จะขาว จะสูง เราก็คิดว่าเราโชคดีอย่างหนึ่งอะ ที่เราเรียนได้เรียนรู้ทางศิลปะอะ เออ ว่ามัน ว่ามันแบบมีทุก มีทุก เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มีทุก ทุกแบบอะ ทุก มันคือเรื่องปกติของมนุษย์อะ นึกออกไหมอะ เออ ประมาณนั้นอะ มันก็เลยแบบว่า มันเลยความไอ้รู้สึกต่างๆในสมัยก่อน มัน มันเริ่มย้อนกลับมาก่อน ว่า ว่าเฮ้ย ก็คำว่าอ้วนอะ มันก็คือรูปร่างนะเว้ย มันไม่ใช่คำด่า แล้วเราก็มีความคิดว่า ถ้าคำ ถ้าการที่จะด่าใครอะ เราว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคำสักเท่าไหร่อะ แต่มันเกี่ยวกับน้ำเสียง อืม ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็อยากบันทึกแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย